สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาเจอกับครูไข่หวานอีกแล้วในวิชาภาษาไทยนั่นเอง วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับสระอุ สระอุ เห็นสังเกตไหมคะว่าครูไข่หวานจะออกเสียงสั้นๆนะ ใช่แล้วค่ะ เพราะว่าสระอุเป็นสระเสียงสั้นนั่นเอง อ่ะ หน้าตาเขาเป็นแบบนี้เลย มีหัวกลมๆลากลงมายาวๆอยู่ข้างล่างพยัญชนะนะ อ่ะ ครูไข่หวานเคยบอกแล้วมีขีดอยู่ตรงไหนให้เอาตัวพยัญชนะไปอยู่ตรงนั้นใช่ไหมไปแทนที่เขาไปแทนที่ขีด ตัวพยัญชนะก็คือตัวกอไก่ถึงฮอนกฮูกนั่นเองค่ะ อ่ะ มาเริ่มตัวแรกจอจานสระอุ จอจานออกเสียงจอ สระอุอ่านออกเสียงอุอ่านจออุจุนั่นเองค่ะ อ่ะ สังเกตสิคะว่าสระอุเห็นไหมเขาอยู่ข้างล่างตัวพยัญชนะนะ เขียนให้ถูกนะคะ อ่ะ เรามาลองดู ถ้าครูไข่หวานเขียนคำว่าจุแบบนี้ล่ะ หน้าตาถูกต้องไหมเนี่ย ไม่ถูกนะ อ่ะ แล้วถ้าสมมุติครูไข่หวานเขียนสระอุมาอยู่ข้างๆพยัญชนะแบบนี้บ้างล่ะ ถูกต้องไหมคะ อ่า ไม่ถูกนะ ตัวที่ถูกต้องก็คือ จอจานสระอุที่มีสระอุอยู่ข้างล่างพยัญชนะแบบนี้นั่นเองค่ะ อ่า เรามาดูตัวต่อไปกันเลยดีกว่า เอาตัวพยัญชนะตัวอะไรมาอยู่เป็นเพื่อนสระอุอีกดีนะ อ่า พอพานสระอุ พอพานออกเสียงพอ สระอุอ่านออกเสียงอุ อ่านว่าพออุ พุ ไม่พออุผุนะ พออุ พุ อ่า ตัวต่อไปตัวอะไรดีนะ มอม้า มอม้าออกเสียงมอ สระอุ ออกเสียงอุ อ่านมออุ มุ นั่นเอง มออุ มุ อ่า ตัวต่อไป ดอเด็ก สระอุ ดอเด็กอ่านออกเสียงดอ อุ อ่านออกเสียงอุ ดออุ ดุ ดออุ ดุ อ่า ใช่แล้วเด็กๆดูสังเกตสิคะว่าสระอุเห็นไหมอยู่ข้างล่างพยัญชนะแบบนี้เลยทุกตัว อ่ะ ยอยักษ์บ้าง ยอยักษ์ออกเสียงยอ สระอุอ่านออกเสียงอุ อ่านยออุ ยุ นั่นเอง ยออุ ยุ อย่างเช่น อายุ แบบนี้ค่ะ ออาอายออุยุ อายุ แบบนี้ค่ะ ตัวต่อไปเป็นตัวอะไรดีนะ อ่ากอไก่ กอไก่สระอุ กอไก่ออกเสียงกอ สระอุอ่านออกเสียงอุ อ่านกออุ กุ ไม่อ่านกออุกุนะลูก กออุกุนะคะ ออกเสียงสั้นๆแบบนี้อ่ะวันนี้ สระอุเรียบร้อย